สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Picky Pick Heart Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับราศีเมถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 20 มิถุนายนสำหรับวันที่ที่บอกไปนะคะ จะเป็นการแบ่งตำหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ ซึ่งจะไม่เหมือนกับของไทยนะคะ และคุณสามารถเข้าไปเช็คเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ การอ่านไพ่นะคะ จะเป็นการอ่านแบบโดยรวมแบบทั่วไป เรื่องราวสามารถสลับกันได้ค่ะ สามารถดูได้ทั้งแบบราศีแล้วก็ลัคนาราศีได้เลยนะคะ ขอไพ่พลังงาน energy หลักของคุณหนึ่งใบค่ะ พลังงานหลักเลยนะคะ เป็นพลังงานของคู่รักนั่นเองค่ะ ช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะ ต่อเพศตรงข้ามนะ ถ้าเราไม่ไปตกหลุมรักเขา เขาก็มาตกหลุมรักเราอย่างเงี้ยค่ะ คนมีความรักนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ มีการรอคอยรอดูสถานการณ์ ความฝันที่อยู่ตรงหน้ากับความจริงอะค่ะ อาจจะแตกต่างกันนะคะ อาจจะทำให้ผิดหวังก็ได้ การที่เราอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขา หรือการที่เรามีกำแพงใจต่อกันนะคะ ความฝันและความจริงเห็นไหมคะ เป็นพลังงานที่เรารอดูสถานการณ์ ซึ่งคุณน่าจะตรึกตรองหรือกลั่นกรองมาแล้วอะค่ะ ความนิ่งที่ คนรักอาจจะบอกว่า ทำไมไม่ทำอะไรสักที อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ คือภายนอกของเขาอาจจะดูเหมือน เย็นชาเดาใจไม่ถูก หรือว่าเขาอาจจะแบบ ไม่ได้มองคุณเหมือนมีตัวเลือกอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วในใจเขาอาจจะรุ่มร้อน เอ๊ะ มองดูสถานการณ์อยู่นั่นแหละ ทำอะไรก็ไม่ทำอย่างงี้ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็เราอาจจะไปตกหลุมรักคนที่เขาอะมีตัวเลือกจริงๆก็ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ก็ทั้งรักทั้งโกรธเลย หึงหวงด้วยนะคะ เบื่อนะคะ ดูเหมือนคนรักไม่รู้ใจอะค่ะ หรือไม่ก็ คนที่อยากเข้ามานะคะ ใจจะขาดเลยอยากให้เข้ามา อยากให้ส่งข้อความ อยากให้ง้อ อยากให้ตาม อยากให้นั่นโน่นนี่ ก็ไม่เข้ามานะคะ แต่คนที่ ไม่ได้อยากให้เข้ามาก็เข้ามาจังเลยอะค่ะนะคะ คนที่เขามาชอบคุณ คุณก็ไม่ชอบเขา ส่วนคนที่คุณชอบเขา เขาก็ไม่ได้สนใจคุณ หรือว่าเขาอาจจะไม่รู้ใจคุณอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เหมือนคุณตัดสินใจที่จะ หยุดพักเรื่องของความรักเอาไว้ก่อนอะเหมือนกับว่าคุณกำลังรอใครสักคนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้ คนที่ชอบทำให้คุณโกรธนะคะ เป็นพลังงานที่รอคอยเบื่อหน่ายและกลับมารักตัวเองอยู่แบบนี้ค่ะ ความรู้สึกที่วนๆเวียนๆอยู่ตรงนี้นะคะ รักใครชอบใครก็ทำตามหัวใจของตัวเองนะคะ แล้วก็เมตตาคนที่เขามาชอบคุณบ้างนะคะ เขาอาจจะมาดีก็ได้ค่ะ ทีนี้นะคะขอดูหน่อยนะคะว่าคนเนื้อหอมราศีเมถุนนะคะ คนรักคนที่ราศีเมถุนรักและคิดถึงนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ขอไพ่พลังงาน energy หลักของคุณหน่อยค่ะ คุณรู้สึกอย่างไรกับราศีเมถุนคะ อู้แฮงแมนเลยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ คิดถึงแต่ไปไม่ถึง หรือไม่ก็เขาอาจจะติดบ่วงติดห่วงพันธะภาระ ก็เลยไม่มีสิทธิ์ทำอย่างปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระอย่างเต็มที่นะคะ แบบ 100% อย่างเงี้ยค่ะ หรืออาจจะด้วยระยะห่างนะคะ ความแตกต่างที่แตกต่างกันมากๆ อายุภาษาวัฒนธรรมได้หมดเลยนะคะ เขากำลังโฮตัวเองไว้กับบางสิ่งบางอย่างเพื่อรอคอยค่ะ บางท่านอาจจะบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสาร หรือว่าตัวเขาอาจจะกำลังรอเคลียร์ เพื่อที่จะได้ตัดสินใจทำในแบบที่ตัวเองต้องการนะคะ เรามีการบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกันด้วย แต่ใครคนหนึ่งก็ยังคงเฝ้ามอง เฝ้ารอดูอยู่ว่าเมื่อไหร่จะเปิดประตูนะคะ เมื่อไหร่จะปลดบล็อกอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปอ่านข้อความเก่าๆ ดูรูปเก่าๆ ดูการจบที่ไม่อยากให้มันจบ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเคยไปๆกลับๆอะค่ะ ในความนิ่งเงียบนะคะ จบไปแล้วหายไปเลย บล็อกเดี๋ยวกลับเข้ามาอีกอยู่แบบนี้ค่ะ เหมือนความเคยชินที่เขายังไม่ได้ไปไหน เขายังรออยู่ตรงนี้อยู่นะคะ ระหว่างนี้เขาก็มีอิสระอะค่ะ พยายามที่จะไม่ผูกมัดหรือยึดติดนะคะ แต่ในบางครั้งก็กลับมาคิดทบทวน ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไปดีอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งก็ปลงและปล่อยวางเหมือน ก็ไม่ได้อยากที่จะให้เป็นแบบนี้นะ แต่ก็จำเป็นต้องชีวิตก็ยังคงต้อง move on ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนคนที่ เดินออกมาหน้าระเบียงของตัวเองอะค่ะ แล้วมองดูไปที่ ไกลแสนไกลนะคะ แล้วก็ ภูเขาลูกโน้นไม่รู้จะต้องเดินไปยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ตัดสินใจอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็เดินเข้าห้องอีกนะคะ แล้วก็เดินออกมาอีกแบบนี้ค่ะ ประจำเลยนะคะ บางครั้งก็รู้สึกว่าไม่ยึดติดอะไรอีกแล้ว แต่บางครั้งก็รู้สึกว่า move on ดีกว่า คือเข้าเข้าออกอยู่แบบนี้ค่ะ สรุปแล้วก็คือ ไม่มีสิทธิ์ได้ทำตามความคิดของตัวเองนั่นเองนะคะ ความรักที่มีอุปสรรคนะคะ เขาอยากลืมแล้วแหละ เขารู้ว่าคุณนะคะ ลืมเขาไปแล้วนะคะ คงไปเริ่มต้นใหม่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่โอเคนะ ที่หลายๆอย่างมันจบลงแบบกระทันหันไม่ได้ทันตั้งตัวตั้งใจแบบนี้ค่ะ และเขายังเชื่อว่า โชคชะตาและพรหมลิขิตนะคะ จะทำให้เรากลับเข้ามาในวันที่พร้อม และถ้าเป็นคู่กันแล้วนะคะ ก็ไม่แคล้วกันนั่นเองอะค่ะ ตอนนี้เขากำลังโฮตัวเองไว้ เหมือนกับว่าถ้าใครเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ ไม่ว่าจะคุณหรือคนใหม่ คนนั้นก็คือเนื้อคู่ของเขาประมาณนี้นะคะ หรือไม่เขาก็อาจจะรอเวลาบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้ ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระค่ะ หรือไม่ก็รอการปลดปล่อยจากคุณนั่นเองนะคะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของราศีเมถุนนะคะ กับคนรักในครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปคะ จะมีโอกาสมาพบมาเจอมาพูดมาคุยกันไหมคะ ใครบางคนไม่อยากเป็นตัวเลือกหรือว่าอะไรเดิมๆอีกแล้วนะคะ ไม่อยากเป็นคนคบคนคุยวันนี้กลับมารักตัวเองมากขึ้น ออกมาจากความเหน็บหนาวความเหงา ซึ่งเราต่างคนต่างไม่ยอมกันนะคะ ยังโกรธนะคะ แล้วก็ไม่ได้ยอมด้วย คิดถึงอยู่นะคะ พยายามที่จะ move on แต่สุดท้ายก็กลับมาคิดถึงอดีตเก่าๆอยู่เหมือนเดิม ความนิ่งเงียบที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ คุณกับเขาพยายามที่จะยอมรับความจริงอยู่กับความจริงนั่นเองนะคะ ใครคนหนึ่งอะค่ะ คิดถึงแล้วยังคงเฝ้ารอคอยอยู่ ทั้งๆที่ไม่ได้มั่นใจว่า จะกลับมาได้ไหม แต่อีกใครอีกคนนึงอะค่ะ รู้สึกว่ามีสติมากกว่าหัวใจ แล้วก็เลือกที่จะอยู่กับความเป็นจริง ไม่ใช่ความฝัน เลือกที่จะจบนั่นเองอะนะคะ เรารู้สึกเสียดายเสียใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่เรายอมรับความจริงอะค่ะ ว่าเราทำที่ดีที่สุดแล้วนั่นเองนะคะ คนที่รักก็ทำอะไรไม่ได้ คนที่ไม่ได้รักก็พยายามเข้าหาจังเลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ เมถุนมีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์แต่คุณไม่ได้เปิดใจค่ะ คุณค่อนข้างที่จะ มีเรื่องภายในใจที่เก็บเอาไว้นะคะ อยากมีใครสักคนแต่ไม่ใช่ใครก็ได้นะคะ คนที่รักและคิดถึงแต่คุณพยายามที่จะอยู่กับความจริง ส่วนคนบางคนที่คิดถึงคุณ เขาก็รอคุณอยู่นั่นเองนะคะ รอการปลดปล่อยนะ ทีนี้ขอข้อความจากคนรักของราศีเมถุนหน่อยนะคะ คุณมีอะไรอยากจะบอกกับราศีเมถุนบ้างคะ เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะ คุณคือรักแท้ของเขา คือรักแรกพบของเขา คุณเป็นทั้งคนรัก เป็นรักแรกพบ เป็นทั้งเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร เป็นทุกอย่างอะค่ะ เขาจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้เรากลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เขาคิดถึงคุณนะคะ เขารอคุณอยู่ตรงนี้นะ ราศีเมถุนมีอะไรอยากจะบอกคนรักบ้างคะ ขอข้อความจากคุณหน่อยค่ะ คุณบอกว่าคุณเหนื่อยกับชีวิต มีหลายอย่างที่คุณจะต้องจัดการ ความนิ่งท่ามกลางความสับสน และการทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน คุณคิดมาก และคุณก็จำเป็นต้องทำแบบนี้ และก่อนหน้านี้ค่ะ ดูเหมือนเขาเย็นชานะคะ เขาไม่ตัดสินใจอะไรสักที หรือว่าเขาอาจจะมีกำแพงหรือมีตัวเลือกอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้คุณไม่สบายใจคิดมากนะคะ คุณรู้สึกว่า คุณกลับมารักตัวเอง แล้วทำในสิ่งที่ถูกต้องจะดีกว่า คุณจากไปเงียบๆ ทั้งๆที่ยังรักและคิดถึง ไม่ได้ลืมหรอกนะคะ ความดีของเขา เขาอาจจะดีเกินไปก็ได้ คุณรู้สึกว่าอยู่คนเดียวน่าจะดีกว่าค่ะ น่าจะสบายใจกว่า แล้วก็ เริ่มต้นใหม่ในชีวิตของตัวเองอะค่ะ แม่หมอคิดว่าคุณน่าจะคิดมาดีแล้วแหละ แต่ก็มีบางครั้งเหมือนกันนะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกับเขา คุณเป็นคนบล็อกนะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณน่าจะแอบไปส่องเขาอะ ปลดบล็อกแล้วแอบไปส่องแล้วบล็อกอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนวนๆเวียนๆอะนะคะ แต่ถ้าหากว่าเรื่องราวสลับกัน เขาก็ยังพยายามที่จะอยากรู้อยากเห็นเรื่องราวของคุณอยู่นั่นเองอะค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้บ้างคะ ความรักความคิดถึงที่คุณแบกเอาไว้พร้อมกับ ภาระหน้าที่และความรับผิดชอบ คุณต้องเลือกระหว่างความรักความคิดถึงกับภาระหน้าที่และความรับผิดชอบที่คุณแบกรับอยู่ การออกมาจากปัญหาคุณไม่สามารถแบกรับทั้งหมดได้ ความรักน่าจะเป็นรักทางไกลนะ เพื่อรอเวลาหนึ่งที่มีความพร้อมอะค่ะ ตอนนี้นะคะหันหลังให้กับความรักไปก่อน วันหนึ่งคุณจะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดและชัดเจนได้อะค่ะในการเริ่มต้นใหม่ ตอนนี้คุณเลือกที่จะ โฟกัสในเรื่องของ ภาระหน้าที่ งานนะคะ ครอบครัวเป็นหลักเลยนะคะ คุณมีเหตุผล ถึงแม้ใจก็ยังแบบ วนเวียนอยู่กับเขาอยู่นะคะ ความรักครั้งนี้ค่ะ โชคชะตานำพาให้เรามาพบมาเจอกันนะคะด้วยความบังเอิญเป็นเรื่องของพรหมลิขิตอะค่ะ และโชคชะตาก็เล่นตลก ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเราที่รู้สึกดีเนี่ยมันมีอุปสรรคมาด้วย มันไม่ได้ราบรื่นนะคะและไม่ได้ง่ายด้วยนะคะเหมือนเราต้องได้รับบททดสอบที่หนักมากๆ แล้วบังคับให้เราตัดสินใจเลือกอะค่ะซึ่งเป็นอะไรที่หนักสำหรับคุณแต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ไพ่ไม่ได้โทษอะไรคุณเลยคุณมีเหตุผลแล้วก็ทำดีที่สุดแล้วนั่นเองนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีเมถุนหน่อยค่ะ10 ดาบ ความเจ็บปวด คุณผ่านมันมาได้วันนี้คุณเข้มแข็งมากเลยค่ะคุณสตรองนะคะ ทุกๆบาดแผลทุกๆบทเรียนนะคะมันหล่อหลอมทำให้คุณเข้มแข็งแล้วก็มีความภูมิใจในวันนี้นะคะ คุณผ่านเรื่องราวที่ใหญ่โตมากกว่าตัวเองได้ค่ะคุณจัดการปัญหาหลายๆอย่างได้ด้วยตัวเองนะคะมีบทเรียนเต็มไปหมดเลยวันนี้ คุณตัดทุกปัญหาออกไปแล้วอะนะคะแล้วมาโฟกัสในเรื่องของตัวเองนะ เรื่องของหน้าที่การงานความก้าวหน้าหรือเติมเต็มความฝันให้กับตัวเองค่ะ เพื่อรอคอยนะคะ รอคอยให้ รอคอยโอกาส แม่หมอไม่ได้บอกว่ารอคอยโอกาสนะ คือตัดสินใจแล้วก็ ทำอะไรที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุดก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของหน้าที่การงาน เรื่องของความมั่นคง เรื่องของครอบครัว คนที่อยู่รอบข้างนะคะ จัดการตรงนี้ให้ดีก่อน แล้ว วันหนึ่งที่พร้อมแล้วคุณค่อยตัดสินใจแล้วก็ move on ไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นการ move on ไปพบไปเจอกัน หรือ move on ไปเพื่อการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเติมเต็มความฝันให้กับตัวเองนั่นเองอะนะคะ สถานการณ์เปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนไปตามนั้นนะคะ ใช้เวลาให้มีความสุขค่ะ ทุกๆอย่างมันมีเหตุและผลของมันอยู่แล้วนะคะ บางอย่างที่จบไปแล้วนะคะ จบเพื่อรอการเริ่มต้นใหม่ แต่ระหว่างที่รอก็ จง ดูแลตัวเองให้ดี ดูแลคนรอบข้างนะคะ รักษาสิ่งดีๆเอาไว้ เพื่อรอให้โชคชะตามาอยู่ตรงหน้าอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ แล้วความรักจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ บางท่านก็รอการมาพบมาเจอกัน รอความพร้อมนั่นเองนะ เป็นกำลังใจให้กับราศีเมถุนทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กัน Subscribe แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ